นี่คือซีรี่ย์แนวสืบสวนสอบสวนที่ฉีกและก็แหวกแนวออกจากซีรี่ย์แนวสืบสวนสอบสวนเรื่องอื่น เพราะความพิเศษของซีรี่ย์เรื่องนี้มันก็คือการแก้ไขคดีเหนือธรรมชาติ หรือแก้ไขคดีลึกลับเกี่ยวกับผีที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ มันจึงทำให้หน้าที่ในการนำสืบคดีลึกลับต่างๆต้องตกไปอยู่กับคู่ซี้ผีนักสืบที่จะต้องแก้ไขและเปิดโปงความจริงทุกอย่างให้ออกมากระจ่างใส แถมนี่ยังเป็นซีรี่ย์แนวผจญภัย สืบสวนสอบสวน แฟนตาซี ที่ดีและไม่ควรพลาดอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ กับ Dead Boy Detective ถึงแม้ว่าซีรี่ย์เรื่องนี้เขาจะใช้ผีหรือปีศาจในการดำเนินเรื่อง แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับสำหรับคนที่กลัวผีหรือว่าขวัญอ่อน เพราะมันไม่ได้เป็นซีรี่ย์แนว horror จ๋านะ ก็จริงที่ว่าบางฉากมันอาจจะมี jump scare ทำให้คนดูตกใจบ้าง แต่ว่าหลักๆของซีรี่ย์เรื่องนี้มันเป็นซีรี่ย์แนวสืบสวนสอบสวนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะ คุณสามารถดูได้แบบชิลๆเลย ขนาดผมเป็นคนที่กลัวผีมากๆอ่ะ ผมยังปิดไฟดูคนเดียวได้แบบเก๋ๆเลย
หน้าที่ของแผนกตามหาวิญญาณหายคือคอยดูว่าเด็กคนตายทั้งหมดไปยังจุดหมายที่กำหนดเอาไว้หรือเปล่า
Dead Boy Detective สตรีมมิ่งแล้วบน Netflix กับจำนวน แปด ตอน เฉลี่ยตอนละ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็มาพร้อมกับเสียงพากย์ไทย เอาจริงผมแนะนำให้ดูแบบพากย์ไทยนะครับ เพราะพวกเขาพากย์ได้ดีมาก คือตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องอ่ะ ดูแล้วมันก็ถึงอารมณ์มากเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวน ผมว่าใครที่ชอบดูซีรีส์แนวเนี้ยต้องอย่าพลาดนะ เพราะมันต่างจากซีรีส์สืบสวนสอบสวนธรรมดามากเลย เพราะเป็นการสืบคดีของผีที่มันจะมีความลึกลับซับซ้อน แถมยังพ่วงมาด้วยความอันตรายมาก เราจะได้ลุ้นไปกับพวกพระเอกว่าจะมีการนำสืบคดียังไง และจะใช้วิธีการแบบไหนในการหาหลักฐานเพื่อมาปิดคดี แล้วก็ในส่วนของคดีมันจะมีความยากง่าย แล้วก็มีความซับซ้อนที่ต่างกันออกไปนะ แต่ผมชอบนะครับไอเดียของคนเขียนบทในเรื่องนี้ เพราะว่าแต่ละคดีที่พวกพระเอกได้ทำมันจะมีขั้นตอนในการปฏิบัติที่ต่างกันออกไป มันจะไม่ได้ใช้วิธีเดิมๆซ้ำๆในการแก้ไขคดีนะ มันเลยทำให้คนดูสนุกตรงนี้นี่แหละครับ เพราะเราจะได้เห็นวิธีการแก้ไขคดีในหลายๆรูปแบบ
คืนนี้เขาจะทำตัวแข็งกร้าวกับคุณ เขาชอบงั้น
และผมขอย้ำอีกทีนะครับ ถึงแม้ซีรีส์เรื่องนี้มันจะมีผีก็จริง แต่มันไม่ได้เป็นซีรีส์แนว horror จ๋าที่ต้องการให้คนดูกลัวหรือว่าสยองนะ มันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวน เพราะฉะนั้นวางใจได้เลยครับ ฉากผีน่ากลัวน่ากลัวที่จะโผล่ออกมาทำให้คุณหลอน มันจะไม่มีอย่างแน่นอนในซีรีส์เรื่องนี้ เพราะผีที่โผล่ออกมาส่วนใหญ่ มันจะเป็นผีที่มีปมค้างคาในใจมากกว่า ประมาณว่าเป็นผีที่น่าสงสาร แล้วก็มาเพื่อให้พวกพระเอกแก้ไขคดีให้ มันจะเป็นอะไรประมาณนั้นมากกว่า พวกเขาไม่ได้มาเพื่อหลอก หรือไม่ได้มีเจตนาร้าย เพราะส่วนใหญ่เป็นผู้เสียหาย นั่นแหละครับ ขนาดคนกลัวผีมากๆอย่างผมยังดูได้แบบชิวๆเลย เพราะงั้นไม่ต้องห่วงครับ ลองเปิดใจแล้วก็ดู ผมว่าคุณต้องชอบซีรีส์เรื่องนี้แน่ๆ
มันกำลังมาจากนรกมันกำลังมาจาก
เรามาฟังเนื้อเรื่องคร่าวๆของซีรี่ย์เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าครับ โดยซีรี่ย์เรื่องเนี้ยเขาจะบอกเล่าเรื่องราวของคู่หูที่เป็นผีนักสืบสองตน โดยคนหนึ่งชื่อชาว และอีกคนหนึ่งชื่อเอ็ดวิน คือทั้งสองตนเนี่ยเขาตายมาได้ร้อยกว่าปีแล้วนะ แล้วก็ทำงานเป็นคู่หูนักสืบกันมาตั้งแต่ตอนนั้น คือเรียกง่ายๆว่าสองตนเนี่ยเขาก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะอยู่นะ แถมพวกเขายังนิสัยดีมากๆ เวลาได้รับคดีมา พวกเขาก็จะทำอย่างเต็มที่ เพื่อช่วยเหลือและก็แก้ไขคดีให้สำเร็จ เอาจริงๆพล็อตเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละ มันอาจจะฟังดูเหมือนน้อยก็จริง แต่เนื้อเรื่องมันสนุกมากเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้นำเสนอเรื่องราวแบบชุยๆ ที่เป็นเส้นตรง ประมาณว่ารับคดีมา หาหลักฐาน แล้วก็ปิดคดี คือมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ แต่มันยังมีรายละเอียดปลีกเล็กปลีกย่อย หรือ detail ต่างๆ อีกมากมาย คือพอมันมีอะไรพวกเนี้ย มันเลยทำให้แต่ละคดีสนุก แล้วก็ลุ้นมากนะ ว่าจะปิดยังไง
ไม่ว่าเธอต้องทำอะไรเพื่อเอาความจำกลับมาเราเราเห็นด้วยหมด
แน่นอนว่าฟื้นความทรงจำของเธอคือเรื่องสำคัญที่สุด
แล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่อง ผมคงพูดมากไปกว่านี้ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ผู้ชม ยังไงผมก็อยากให้ผู้ชมลองไปดูกันเอาเองนะ ว่ามันจะสนุกแล้วก็เข้มข้นมากขนาดไหน แต่ที่แน่ๆ ผมรับประกันได้เลยครับ ว่าแต่ละคดีมันจะมีความแปลกใหม่ที่ผู้ชมคาดไม่ถึง แล้วก็ไม่เคยเห็นอย่างแน่นอน แต่ผมแอบใบ้ให้นิดนึงนะครับ ว่ามันจะมีซีซั่นสอง เพราะว่าตอนจบเขาได้ปูทางไปทำซีซั่นสองไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง Dead Boy Detective น่าจะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ผมจะตามไปดูซีซั่นสองแบบชัวร์ๆเพราะว่ามันสนุกมากจริงๆนะ และส่วนตัวผมก็คิดว่าซีซั่นสองนี่แหละ น่าจะเดือดและก็สนุกมากแน่นอน ใครที่ไม่รู้ว่าช่วงนี้จะดูอะไรดี หรือใครที่เป็นแฟนซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวน ผมว่าคุณต้องอย่าพลาดครับกับซีรีส์เรื่องนี้ และผมต้องขอขอบคุณผู้ชมที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน หากผู้ชมท่านใดดูและชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้วจะ enjoy ผมต้องไปจริงๆแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย